สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำร้านขนมบุญปากที่เชียงใหม่นะคะ ขับเข้ามาเนี่ยที่ร้านเขาก็จะมีที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถเข้าด้านข้างเลยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับของร้านเลยนะคะ มีที่จอดรถแบบ หลายคันเลย พอเข้ามาในร้านปุ๊บ ก็จะเห็นการตกแต่งร้านน่ะ สวยงามเป็นแบบว่าร่มรื่น ต้นไม้ สวยงามค่ะ แล้วก็เข้ามาปุ๊บเราก็จะมี เห็น ร้านมุมหนึ่งของร้านด้านซ้ายก็จะเป็นแบบขายก๋วยเตี๋ยว วันนี้เราจะมากินอะไรกัน ก็มีเส้นเล็กแห้งโบราณ แล้วก็ตามด้วยขนมหวานหรืออะไรเงี้ย เราก็ค่อยเลือก แต่สิ่งแรกก็คือก๋วยเตี๋ยวบอกเลยว่าแอบมีความร้อนแรงของพริกนะคะ คือไม่เผ็ดนะ เส้นก็ลวกมาดีรสชาติแบบ มีเปรี้ยวหวาน ครบรสมากเลย เพราะว่าปกติร้านนะเขาจะมีมะนาวใส่ในชาม ให้ต่างหากแล้วแต่เขาก็ปรุงรสได้แบบเข้มข้นแบบ ไม่มีขาดตกบกพร่องเรื่องความแซ่บนี่แบบว่ายกให้เขาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินเข้ามาคาเฟ่ขนมไทย จะต้องถูกใจสายหวานแน่นอนนะคะ คือร้านน่ะจะเหมือนบ้านชั้นเดียวมีสองส่วนในบ้านกับนอกบ้าน นอกบ้านจะเป็นส่วนของร้านทำก๋วยเตี๋ยว แต่ในบ้านจะเป็นส่วนของที่จะขายขนมไทยและเครื่องดื่ม แล้วร้านเขาอ่ะ ก็จะตกแต่ง สวนสวยๆ แล้วก็มีบริเวณให้เรานั่งชม นกชมไม้ นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวที่สั่งมารสชาติ อร่อยมาก แล้วก็มีเกี๊ยวทอด เนื้อข้างในแบบหมูใส่จุกๆไปกันไปเลย ก็นี้ก็คือแล้วแต่เราจะสั่ง รสชาติยังไงก็แล้วแต่ชอบนะคะ ก็เป็นหนึ่งอย่างของอาหารคาวของที่ร้าน แต่เมนหลักๆของที่ร้านเนี่ยก็คือขนมไทย ซึ่ง รสชาติแบบว่า ไทยแบบ เข้มข้นหวานมัน เพราะเขาใช้ไข่เป็ดนะคะ ในการทำ รสจะไม่หวานมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ก็คือเราจะ ต้องมาเลือกตรงมุมขนม แล้วก็ไปเอาที่เคาน์เตอร์เขาจะมีถาดให้เรา เคาน์เตอร์นี้ก็จะสั่งน้ำเครื่องดื่มอะไรเงี้ย ถ้าเราเลือกถาดเอาถาดมาเสร็จปุ๊บ เราก็มาหยิบขนมค่ะ ตาม ใน เชลฟ์เขาก็จะมีขนมให้เลือกมากมาย เป็นขนมไทย ที่จัดมาทุกวันเนี่ยค่ะ มีครบหลากหลายมากเลย แล้วแต่เราอยากชอบอะไรเราก็ไปหยิบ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 มา นี่ก็คือขนมถ้วยใบเตย ซึ่งหอมใบเตยมากๆนะคะ ขนมโบราณแบบที่หายากก็มีนะ อย่าง เอ่อ ขนมบุหลัน ก็ดูดีอร่อย แล้วก็ดูลูกชุบนี่ก็จะเป็น ทำเป็นส้ม ขอบอกเลยว่ากะทิเข้มข้นหอม ไม่ใช่ใช้กะทิกระป๋องอะค่ะ เขาใช้กะทิสดจริงๆ แล้วก็ ใบเตยนี่คือหอมเลยอะค่ะ รสชาติแบบ ถ้าคนชอบกินขนมไทยเนี่ย ต้องไม่พลาดเลยร้านนี้ พาคุณแม่มานี่คุณแม่ชอบมาก นี่ไงขนมบุญหลันเนาะ เอ่อ เราก็จะเลือกของทุกอย่างเนี่ย ใส่ถาด แล้วก็เอาไปที่โต๊ะค่ะ พอไปที่โต๊ะปุ๊บ เขาก็จะเอา ของตามมาเสิร์ฟ แต่เราไปจ่ายเงินที่ตรงเคาน์เตอร์ก่อน แล้วเขาก็จะเอาของมาเสิร์ฟให้เรา ที่โต๊ะ นี่เราก็เลือกอยู่ คือเยอะมากอะ เผือก ตะโก้เผือก อันนี้เม็ดขนุน ฝอยทอง เนี่ย พอมาที่โต๊ะปุ๊บ เขาก็จะจัดแบบชุดชุดเซตของน้ำชาเก๋ๆ กินหลังจากกินก๋วยเตี๋ยว ซึ่งถูกใจ คุณแม่มากๆ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ จะแนะนำร้านขนมอร่อยๆเชียงใหม่มาให้อีก สวัสดีค่ะ